ถ้าเจ็บไปไมั้งสมบัตินาราสสมบัตินาราสดูปรัากาศกับ จ็บเจ็บเจ็บเป็น้องนะล,ลองไม่กินน้ำไอ้โอ้เงี้กินหางก่อนเจ็บกินน้ำไอโอมแน่เจีกันกินพวงทุยๆถ้ากูว่ากินข้าวน้ำไอโอ้มเจ็บมึหอหน่าเธอมีเวลาก่อนไม่อิ่มไม่อยากน้ำไอโอ้ำไอโอ้ไอเจียง เฮ็ดผักสูกินทำห้องบาดเจ็บแน่นอนกินทนังก็เแ็บเนื้อบ่ายโอ้คนนี้ขนาดนะั้นกินทางกอาโล่งนั่งของพระคูบาลเนี่ยเฮ็ดอิดเฮ็ดม้วนไปพอ Bên là cái hạt bên cả nó Nụ vàng này chẹp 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 chẹp